เขียนว่าผลบวกลบอย่างนี้ดีกว่า แปลงไปแปลงกลับเป็นผลคูณ สัญลักษณ์นี้คือแปลงไปแปลงกลับนะทำได้หมด ใช้ตอนที่ใช้ตอนที่ ค่าตรีโกณนะค่าตรีโกณนะ มีการบวกการลบการคูณกัน แสดงว่าถ้าเราเจอตรีโกณอยู่ในรูปบวกลบแล้วก็คูณใช้ชุดหก เดี๋ยวเราเขียนตามพี่นะตัวที่พี่เขียนไซน์พี่จะย่อเป็นตัว S แล้ว cos ย่อเป็นตัว C สูตรแรกเรียกว่าไซน์บวกไซน์ขอย่ออย่างนี้นะ ได้สองคูณไซน์คูณ cos เราจดมานี้ก่อน ไซน์บวกไซน์ได้สองไซน์ cos คูณไหมนี้ แล้วก็ สูตรที่สองเป็นไซน์ลบไซน์ ได้สอง cos ไซน์ อันแรกไซน์บวกไซน์นะแปลงเป็นสองไซน์ cos แล้วก็ไซน์ลบไซน์เป็นสอง cos ไซน์ แล้วก็มี cos บวก cos ได้ใครนะ
สอง
เออเออสอง cos cos สอง cos cos สองคูณ cos คูณ cos สุดท้ายแปลกหน่อย มันจะเป็น cos ลบ cos มันจะได้ลบสองไซน์ไซน์ ที่แปลกเพราะว่ามันมีเลยนะ อ่ามันมีลบอันอื่นเป็นบวกหมดเลยอันอื่นอันอื่นเป็นเครื่องหมายบวกหมดเลย เดี๋ยวมาดูข้อตกลงก่อน เราสังเกตว่าฝั่งซ้ายมันเป็นเครื่องหมายบวกลบแต่ว่าด้านขวาคือเครื่องหมายคูณใกล้กันแบบนี้คือคูณนะ ทีนี้ข้อตกลงคือแบบนี้ ถ้าเราแปลงไป อันนี้พี่ใช้คำว่าแปลงไปนะแปลงไปนี่หมายความว่าแปลงจากบวกลบไปเป็นคูณ อันนี้คือแปลงไปนะ ถ้าแปลงไปเนี่ยเราจะเอามุมมาบวกลบกันแล้วก็หารด้วยสอง แปลงไปคือแปลงจากซ้ายไปขวาก็คือแปลงจากบวกลบไปเป็นคูณ แต่ว่าถ้าเราแปลงย้อนกลับ แปลงย้อนกลับนี่คือแปลงจากการคูณมาเป็นบวกลบถ้าเราแปลงย้อนกลับมุมไม่มีหารสองมุมแค่บวกลบกัน จดเท่านี้ก่อน งงเขาว่าแปลงไปแปลงกลับไหม แปลงไปก็คือจากฝั่งที่เป็นบวกลบอะไปเป็นคูณแต่ว่าแปลงกลับคือฝั่งที่เป็นคูณอะแปลงย้อนกลับเป็นบวกลบ ถ้าใครเรียนแล้วที่โรงเรียนนะแปดสูตรเขาจะแยกมาแต่พี่ว่าแปลงไปแปลงกลับดูง่ายกว่า แต่ต้องจำดีๆนะถ้าแปลงไปมุมมีหารสองแปลงกลับนี่ไม่มีหารสอง แล้วก็ มีข้อตกลงอีกอย่างหนึ่งคือเอามุมเยอะขึ้นก่อน พี่ดอกจันอย่างนี้นะเอามุมเยอะขึ้นก่อน เดี๋ยวอธิบายแต่ละอันให้ฟัง เราจดตัวอย่างไปสองข้อ ตัวอย่างที่หนึ่ง อ่า ไซน์ A บวก ไซน์ B อันนี้เป็นการแปลงรูปนะ ว่าได้เท่าไหร่ ข้อนี้ต้องใช้ชุดที่หกเพราะว่ามันเอาตรีโกณมาบวกกัน ทันไหมเดี๋ยวมันมันจะมีมุมบวกกันถ้ามุมบวกกันอ่ะใช้ชุดสองที่ไซน์คอสคอสไซน์อ่ะแต่อันนี้คือเอาตรีโกณบวกกัน มันมันเป็นไซน์บวกไซน์ใช้สูตรไหนนะ สูตรแรกเดี๋ยวพี่ตีกรอบมานะใช่ไหมสูตรแรกมันเป็นการแปลงไปก็คือไซน์บวกไซน์แปลงไปเป็นใครนะ สองไซน์คอส สลับก็ไม่ได้นะสลับมันต้องเรียงตามนี้นะเป็นสองไซน์คอสเดี๋ยวพี่เขียนให้ดูก่อน เพราะฉะนั้นเราก็แปลงไปเนาะเป็นสอง คูณไซน์แล้วก็คูณใครนะ คูณคอสสังเกตว่าพี่เว้นมุมไว้ เราจดมาตามพี่ก่อนก็ได้เว้นมุมไว้ แต่ค่อยๆไล่มันยุ่งยากอยู่แต่เข้าใจแล้วก็มันจำได้ยาวไง ซึ่งตัวอย่างที่พี่เขียนมันมันเป็นการแปลงไปเพราะว่าเราแปลงจากการบวกไปเป็นการคูณ ซึ่งถ้าเป็นการแปลงไปอ่ะมุมมันจะต้องเอามา บวกลบกันและหารสอง เดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนบวกลบกันหารสองนะ มุมที่โจทย์มีใครกับใครนะ A กับ B แสดงว่าช่องแรกอ่ะเราจะต้องเอามุม A กับมุม B มาบวกกันและหารสอง พี่เขียนให้ดูก่อน เอา A กับ B บวกกันแล้วหารสองเพราะว่ามันคือการแปลงไปไงต้องมีหารสอง เพราะฉะนั้นอีกก้อนหนึ่งต้องเอามาทำอะไรนะ ลบกันก้อนแรกจะเป็นบวกก้อนหลังจะเป็นลบก็คือเอา A กับ B ลบกันแล้วหารสอง เป็นก้อนหลัง แบบนี้ แล้วก็ที่พี่ย้ำว่าเอามุมเยอะขึ้นก่อนเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามุม A มันน้อยกว่าด้านในเนี่ยจะติดลบแล้วก็เวลาคิดมันจะยุ่งยาก พี่ก็เลยอยากให้เอามุมเยอะขึ้นก่อนดีกว่า ข้างในจะได้ไม่ติดลบทันไหม ไม่งั้นเรานึกภาพตามนะถ้า A น้อยกว่า B นี่เป็นยังไง ในนี้เออในนี้ติดลบเดี๋ยวมันจะต้องจำเพิ่มไงพี่ว่าอันเนี้ย เอามุมเยอะขึ้นก่อนดีกว่า แล้วก็ใครเสร็จแล้วลองแปลงตัวอย่างที่สอง เดี๋ยวจดไปก่อนนะจดไปก่อนนะ อ่ะลองอันนี้ ไซน์เจ็ดสิบห้าลบไซน์สิบห้า อ่ะลองเลย ใช้สูตรไหนนะ สูตรที่สอง มันเรียกว่าไซน์ลบไซน์แปลงไปเป็นสองคูณคอสแปลงไปนะเป็นสองคอสไซน์ งั้นไอตอนแปลงไปอ่ะมันจะแปลงไปเป็นสองคูณคอสคูณไซน์แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเปิดมุมไว้ มันจะเป็นสองคอสเปิดมุมไว้แล้วก็ค่าไซน์เปิดมุมไว้สลับที่ไซน์คอสไม่ได้นะ ทีนี้พอเป็นการแปลงไปก็คือเราแปลงจากลบไปเป็นคูณเนาะมุมมันต้องมีหารสองด้วยแสดงว่าไอช่องแรกอะเราจะต้องเอามุมมาบวกกันแล้วหารสองมุมที่ว่านี้ก็เป็นเจ็ดสิบห้ากับสิบห้า บวกกันแล้วหารสองแสดงว่าช่องแรกเป็นเจ็ดสิบห้า กับใครนะ สิบห้าบวกกันแล้ว หารสอง ส่วนช่องหลังก็ ลบกันหารสอง อันนี้คือด้านหลัง ก็เอาเจ็ดสิบห้ากับสิบห้าลบกันแล้วหารสอง เจ็ดสิบห้ากับสิบห้าได้ใคร เก้าสิบแล้วก็เอาสองไปตัดเหลือสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นเราจะได้สองคูณคอสสี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศานี่มาจากเจ็ดสิบห้ากับสิบห้าได้เก้าสิบแล้วหารด้วยสองเหลือสี่สิบห้า ส่วนด้านหลังมันก็คูณนะ คูณกับไซน์เจ็ดสิบห้ากับสิบห้าลบกันเหลือใคร หกสิบแล้วก็เอาสองไปหารเหลือสามสิบมันจะเป็นไซน์สามสิบองศา แล้วก็คิดเลข เราจะได้สองคูณคอสสี่ห้าได้ใครนะ รูทสองส่วนสองแล้วไซน์สามสิบ หนึ่งส่วนสองตัดกัน มันจะตอบรูทสองส่วนสอง ตัวอย่างที่สาม สองคูณ cos A cos B อันนี้เริ่มจากคูณแล้วนะ ไม่ไม่ได้เริ่มจากบวกลบแล้วนะ เริ่มจากคูณนะ เริ่มนะ มันเป็นสอง cos cos ซึ่งถ้าเป็นสอง cos cos มันอยู่ในรูปการคูณ เราก็ต้องไปใช้ชุดที่หก เพราะว่ามันเป็นตรีโกณคูณกัน มันตรงกับชุดไหนนะสอง cos cos เออสูตรที่สาม อันนี้นะ สูตรนี้นะ แต่ว่าฝั่งที่โจทย์ให้อ่ะ มันให้จากด้านขวาที่เป็นสอง cos cos ซึ่งหน้าที่เรามันจะต้องแปลงย้อนกลับ พี่เรียกว่าแปลงย้อนกลับไปเป็น cos บวก cos อย่างนี้รู้เรื่องไหม ก็คือสอง cos cos ต้องแปลงย้อนกลับไปเป็น cos บวก cos งั้นเดี๋ยวพี่เขียนการแปลงย้อนกลับก่อนนะ มันเป็นสอง cos cos เวลาแปลงย้อนกลับก็เป็น cos เปิดวงเล็บไว้ แล้วก็บวก cos เปิดวงเล็บไว้เติมมุม ทันไหม คือแปลงย้อนกลับ แต่ว่าเวลาเราแปลงย้อนกลับมุมนี้ยังไงนะ
บวก
เออ ไม่ต้องมีหารสอง แค่บวกลบกัน เพราะฉะนั้นมุมก้อนหน้าเรามองเหมือนเดิม ก็คือเอามุม A กับ B มาบวกกัน ไม่มีหารสอง เพราะว่ามันแปลงย้อนกลับ ก็เป็น A บวก B ทันนะ ส่วนด้านหลัง ก้อนนี้ ก็เอามุมมาลบกัน ต้องมีหารสองไหม อ่า ไม่ต้อง เพราะว่ามันคือการแปลงย้อนกลับ ตัวอย่างที่สี่ เดี๋ยวทำโจทย์แล้ว นึกเลขแป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ ลบสองไซน์เจ็ดสิบห้าคูณไซน์สิบห้า เอาเลขนี้แหละ เรียนยังพวกนี้เรียนยัง น่าจะเรียนเรียนแล้วเนาะ เออไวอยู่ แล้ว invert ตรีโกณนี่ครูขึ้นยัง เวกเตอร์นี่เขาถึงไหนแล้ว
ภาพสามก่อนภาพฉายภาพฉาย
งั้นงั้นเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวจะต้องควายมาเรียนเวกเตอร์นะ เดี๋ยวจะไม่ทันแล้วทีเนี้ย ตัวอย่างที่สี่เป็นลบสองไซน์ไซน์มันคือสูตรไหนนะ เอ่อสูตรที่สี่ก้อนนี้ แต่ว่ามันให้ด้านขวามาถูกต้องไหม ทีนี้พอให้ด้านขวามาที่เป็นลบสองไซน์ไซน์ต้องแปลงย้อนกลับไปเป็น ไปเป็น cos ลบ cos ทันไหมแปลงย้อนกลับไปเป็น cos ลบ cos แต่ว่าเวลาแปลงย้อนกลับมุมต้องยังไงนะ เออแค่บวกลบกัน งั้นเดี๋ยวพี่เขียนแปลงย้อนกลับก่อนนะ เวลาแปลงย้อนกลับก็ได้ cos เปิดมุมไว้ต้องเป็นเครื่องหมายเลยนะ ลบใช่ไหมลบเป็น cos ลบ cos ซึ่งมันก็จะมีอยู่สองส่วนที่เราทำการเปิดมุมไว้ ถ้าส่วนแรกมุมต้องเอามาบวกกันต้องมีหารสองไหมเออไม่ต้องมีเพราะว่าเราแปลงย้อนกลับมุมแค่บวกกับลบกัน เพราะฉะนั้นช่องแรกเป็นเจ็ดสิบห้าบวกใครนะสิบห้าแสดงว่าช่องหลังนี้ต้องไง เออลบกันก็คือเจ็ดสิบห้ากับสิบห้าลบกัน อันแรกได้คอสเท่าไหร่เก้าสิบ เป็นคอสเก้าสิบองศาแล้วก็ลบกับคอสหกสิบองศาศูนย์หรือหนึ่งคอสเก้าสิบเนี่ยได้ศูนย์ไซน์หกสิบอ่ะ
หนึ่งส่วนสอง
เออก็คือมันจะตอบลบหนึ่งส่วนสองไปทำโจทย์กัน